สวัสดีครับผมโชคนะครับผมจาก Dota2 Shop Thai นะครับวันนี้ผมจะมารีวิวสินค้าใหม่ล่าสุดนะครับผมของร้าน Dota2 Shop Thai นะครับก็คือ Dota2 Micro Plush นะครับผมเป็นของตัวซีรีส์สองแล้วนะครับผมสำหรับ Micro Plush ตัวนี้นะครับผมซีรีส์สองนี้นะครับผมจะเป็นสินค้าตัวเดียวกับที่ขายในงาน The International สองพันสิบสี่ นี้นะครับผมก็ตอนนี้ก็มีจำหน่ายที่ประเทศไทยแล้วนะครับผมโดย Micro Plush ตัวนี้นะครับผมจะเป็นกล่องที่แถมเป็นตุ๊กตาตัวเล็กๆนะครับผมก็ไม่ค่อยเล็กเท่าไหร่นะครับผมของฮีโร่ของ Dota สอง นะครับผมแล้วก็มีเป็นไอเทมในเกมนะครับผมเป็น Impulse Lockless Lux Vessel นะครับผมที่เป็น หีบนะครับผมเปิดออกมาจะได้เฉพาะไอเทมที่เป็น Immortal นะครับผมแล้วก็ตัวนี้จะพิเศษกว่าตัวที่คุณเห็นใน store ตรงที่ว่ามันจะเป็นคุณภาพระดับ Genuine นะครับผมเรียกว่าเป็นของที่เป็นลิขสิทธิ์จริงๆนะครับผม ก็คือเหมือนกับว่าเหนือกว่าของที่อยู่ใน store นะครับผมอีกระดับหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาลองแกะให้ดูนะครับผมจะมีด้วยกันทั้งหมดสามกล่องนะครับผมแต่ก่อนอื่นนะครับผมขอแนะนำก่อนนะครับว่ามันมีตุ๊กตาอะไรบ้างนะครับผม ก็จะมีตุ๊กตาของ Pudge นะครับผมตุ๊กตาของ Lich นะครับผมตุ๊กตาของ Anti-Mage นะครับผมตุ๊กตาของ Crystal Maiden นะครับผมตุ๊กตาของ Axe ตุ๊กตาของ Lion นะครับผมตุ๊กตาของ Kunkka ของ Undying ของ Meepo นะครับผมแล้วก็ของ Templar Assassin นะครับผมแล้วสุดท้ายก็จะเป็นตุ๊กตาของ Kitty Wizard ของปีนี้นะครับผม ผมจำชื่อไม่ได้นะครับอ่านไม่ออกเหมือนกันจะเป็นประมาณแฮสเซอร์ซี่อะไรประมาณนี้นะครับผมก็ เรียกว่าตุ๊กตาของปีนี้ดูแล้วน่าสนใจกว่าของปีที่แล้วเยอะเลยนะครับผมสำหรับซีรีส์สองตัวนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยแล้วกันนะครับผม ก่อนอื่นนะครับผมปีที่แล้วนะครับตัวไอเทมที่เป็น Lockless Luck Box นะครับผมมันจะเป็นการ์ดอยู่ในกล่องใช่ไหมครับแต่ปีนี้นะครับคุณสามารถที่จะแกะได้เลยนะครับมันจะอยู่ตรงนี้เลยนะครับ คุณก็เพียงแค่ อันนี้ยากนะครับเดี๋ยวแป๊บนะครับ ใช้อุปกรณ์เสริมแล้วกันนะครับแป๊บหนึ่งนะครับ มันจะเป็นเหมือนใบนะครับที่คุณงัดออกมานะครับปึ๊บนะครับคุณก็จะได้เป็นโค้ดเลยนะครับผม โอเคครับก็ ทีนี้เรามาดูนะครับว่าผมว่าในกล่องมีอะไรอยู่นะครับผมคุณก็แกะเหมือนเดิมนะครับแต่ผมขอแกะข้างล่างเลยนะครับ ก็มันจะเป็นซีลไว้อย่างดีนะครับผม ซีลไว้อย่างดีนะครับคือถ้าคุณแกะแล้วมันเละแน่นอนครับ ตุ๊กตาเราจะได้อะไรนะครับตัวนี้ โอ้เราได้เป็น ตุ๊กตาของ Undying นะครับผม ก็จะเห็นว่าตุ๊กตาค่อนข้างจะดูดีกว่าปีที่แล้วเยอะเลยนะครับผมแต่มันจะมีขุยๆหน่อยนะครับต้องแกะแกะเอาหน่อย เอ่อมันจะมีเป็น เหมือนกับเขาเรียก เป็นอะไรล่ะเป็นโลโก้นะครับผมของเกม Dota สอง นะครับผมตัวเล็กๆตรงนี้นะครับผมแล้วก็เป็นอันนี้เบลเลอร์เลยนะครับผมเพื่อยืนยันว่ามันเป็นของลิขสิทธิ์แท้นะครับผม ก็จะมีหูด้วยนะครับผมคุณสามารถเอาไปใช้ห้อยกระเป๋าได้นะครับ อันนี้เป็นตุ๊กตา Undying นะครับเดี๋ยวเรามาดูอีกสองกล่องนะครับผม ผมเอามาไว้ตรงนี้แล้วกัน นี่ เออผมลืมบอกไปนะครับผมความสูงมันจะอยู่ประมาณสัก ตัวหนึ่งจะสูงประมาณ สิบเอ็ด สิบสอง เซนนะครับผมส่วนความกว้างเนี่ยจะอยู่ประมาณเจ็ด โอ้อันนี้ไม่ใช่เจ็ดนะครับเนี่ยอันนี้ สิบเอ็ด สิบสอง เหมือนกันนะครับส่วนใหญ่ก็ประมาณนี้ครับตัวประมาณ สิบสอง นิ้วนะครับ ไม่เกินนี้นะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูอีกสองกล่องนะครับว่าเราจะได้อะไรนะครับก็จริงๆแล้วกล่องนะครับผมมันจะซีลมาเป็นเหมือนกับ พลาสติกอีกรอบหนึ่งนะครับผมแต่ว่าอันนั้นนะผมแกะไปแล้วเพื่อว่าให้มันเห็นชัดเจนนะครับผมว่ากล่องมันมีอะไรบ้างนะครับแต่เดี๋ยวเรามาดูครับว่ากล่องนี้เราจะได้อะไรนะครับ แกะแป๊บ อืม นะครับ อันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับผม ไม่ต้องแกะก็ได้นะครับเดี๋ยวเราไปดูว่าในกล่องได้อะไรกันดีกว่านะครับ นี่ก็จะเป็นตัวอย่างตุ๊กตานะครับผมที่หลายคนอ่ะ อาจจะสงสัยนะครับผมว่ามันดูดีหรือเปล่านะครับอันนี้เราได้เป็น ไลออนนะครับผม ถือว่าถามถามผมนะครับก็คือค่อนข้างจะดูดีกว่าปีที่แล้วเหมือนกันนะครับผมตุ๊กตา ดูมันมีรายละเอียดอะไรลูกเล่นเยอะกว่านะครับผม อันนี้เป็นของไลออนนะ เขาจะมีหูจับเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราเอาประมาณนี้นะครับไลออน สุดท้ายนะครับ นี่ผมอยากได้เทมผ้าไหมก็ไม่เล่นสักตัวนะครับไม่รู้จะได้หรือเปล่านะครับ แกะถุงนะครับผมออกกัน เอ่อ อืม ปึ๊บปึ๊บ อันนี้ได้เป็นกังก้านะครับผม ใส่ปีนี้ไม่ได้ผู้หญิงเลยนะครับอยากได้ตัวผู้หญิงนะครับ นะครับอย่างกังก้านี่ก็จะเห็นว่ารายละเอียดคือค่อนข้างจะดูละเอียดกว่าปีที่แล้วนะครับผมดูงานดูมีคุณภาพกว่าปีที่แล้วนะครับสามารถเอาไปเป็น ตัวห้อยกระเป๋าได้นะครับผม มันจะสวยงามนะครับ ก็ คร่าวๆประมาณนี้นะครับผมสำหรับตัว Micro Plush Dota ทู นะครับผมที่เป็นซีรีส์สองนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับเรามาต่อกันที่ตัวโค้ดของ Lockless นะครับผมที่ชื่อว่า Impulse Lockless Luckvessels นะครับผมที่ได้มาจาก Micro Plush Series สองนะครับผมก็ ผมรู้สึกว่าถ้าเข้ามาในเกมนะครับผมกดแท็บ Armory แล้วกด Redeem Code นะครับมันจะ Redeem ไม่ได้นะครับมันจะ Error นะครับมันบอกว่าโค้ดผิดนะครับจริงๆโค้ดไม่ได้ผิดหรอกครับแต่เหมือนกับว่าระบบตรงนี้มันยังไม่ได้เตรียมมาให้ Redeem ตัว Lockless นะครับผมอาจจะเป็นเพราะว่า Lockless เพิ่งจะเข้ามาไม่นานนะครับเลยอาจจะยังมีปัญหาอยู่นะครับผมแนะนำให้คุณไปใช้การ redeem ผ่านตัวของโปรแกรม Steam แทนนะครับผมโดยเข้าไปที่โปรแกรม Steam นะครับผมเลือกที่แท็บเกมนะครับผมจากนั้นกด Activate Product on Steam นะครับผม แล้วก็ next ไปครับผม จากนั้นก็เอาโค้ดมาก่อนนะครับผมผมเตรียมโค้ดไว้แล้วนะครับก็ใส่ลงไปเลยนะครับผมแล้วก็กด next นะครับ เนี่ยครับคุณก็จะได้มานะครับผมเป็นหีบนะครับ แต่เดี๋ยวเรา redeem ให้ครบทีเดียวสามอันเลยแล้วกันนะ อันที่สองนะครับ ติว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 สิอ่ะ เดี๋ยวเราอันที่สามนะครับผม ปึ๊บปึ๊บ โอเคครับ ถ้าคุณ redeem ในเกมมันจะ redeem ไม่ได้เลยนะครับ มันจะขึ้นมา invalid code นะครับ เดี๋ยวผมกดให้ดูก็ได้นะครับนะครับ ถ้าคุณเอามาใส่นะครับ มันจะขึ้นว่า invalid นะครับ invalid ก็คือโค้ดผิดนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเรามาต่อเลยนะครับผม ตัวของ เอ่อหีบนี้นะครับผมมันก็จะมี ไอเทมนะครับผมเหมือนกับที่เราได้จากหีบที่เป็นธรรมดาเลยนะครับผมเพียงแต่ว่าที่ได้ตรงเนี้ยมันจะเป็น Genuine นะครับผม เดี๋ยวลองลองไปลองเปิดกันดูนะครับผมว่าจะได้อะไรนะครับผมวันนี้ก็มีมาแค่สามหีบนะครับ จะเห็นว่ามันจะเป็นชื่อเป็น Genuine Im Imbo ผมอ่านไม่ผิดนะครับ แล้วก็ Lockless Luckvessel นะครับผม เดี๋ยวเราเปิดกันเลยครับผม หวังว่าผมจะได้เป็นอาวุธของ Morphling นะครับผมถือว่าเป็นอาวุธที่สวยงามมากนะครับ แล้วผมก็ได้เป็น <laughs> ได้เป็น เออช่างมันแล้วกันนะครับผม เราไปดูหีบต่อไปนะครับ เอาหน้ากากดอก็ยังดี อ๋อ รู้สึกว่ามันจะเป็นเหมือน มึงเราจะไม่มีวันได้ของซ้ำด้วยนะครับผม เราเปิดกันต่อนะครับ หน้ากากดอเรนเจอร์นะครับ จัดไปครับ โอ้ <laughs> สบายแล้วครับผมได้เป็นอาวุธของ Morphling นะครับผมเรียกว่าเป็นของที่ หลายคนน่าจะอยากได้กันนะครับเพราะว่ามีความสวยงามมากนะครับผมสำหรับอาวุธอันนี้นะครับผม อันนี้ก็จะเห็นว่ามันจะเป็น Genuine เลยนะครับผม แล้วก็มี Kinetic Gem แถมมาให้ด้วยนะครับ เป็น Morphling to Replicate นะครับผมแล้วก็มี Barrack Destroy นะครับ อันสุดท้ายนะครับผมหวังว่าจะได้เป็น หน้ากาก Drow Ranger นะครับผมเป็นสิ่งเดียวที่ผมว่ามันน่าจะ work ที่สุดแล้วนะครับผมไม่ก็นี่อาวุธไทนี่นะครับสวยงามนะครับอย่าไอ้นี่ไม่ต้องนะครับ แล้วเราก็ได้บอกมาเป็นเป็นเป็น โอ้ ได้เป็นหัว Enchanted นะครับผม ก็อย่างที่เห็นกันไปนะครับผมคุณเปิดมาคุณก็จะได้เป็นพวกนี้นะครับผมแต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณอยากจะได้ที่เป็น เรียกว่ายังไงดีล่ะทุกอันนะครับผมคุณก็เปิดไปสิบกว่ากล่องนะครับผมคุณก็จะได้แน่นอนนะครับเพราะว่า มันใช้ระบบเดียวกันนะครับก็คือเปิดแล้วจะได้ของไม่ซ้ำนะครับผมพอดีหีบผมหมดแล้วเลยให้ดูไม่ได้นะครับ ก็ จริงๆแล้วไอเทม Genuine นะครับต้องบอกไว้เลยว่ามันเป็นไอเทมที่เหมือนกับไอเทมปกติเลยนะครับผมแต่ว่าคุณภาพมันเป็นคุณภาพที่เรียกว่า ไฮโซนิดนึงนะครับผมเทียบกับไอเทมทั่วไปนะครับผมแต่ว่าการแสดงผลนั้นจริงๆแล้วก็เหมือนกันนะครับผมคุณไม่ต้องไป ซีเรียสมากก็ได้นะครับผมแต่ว่าถ้าเป็นนักสะสมจริงๆนะครับเขาก็จะอยากได้ที่เป็น Genuine มากกว่านะครับผมเพราะว่ามันเท่กว่ากันเยอะเลยนะครับผม ก็สำหรับวันนี้ฝากไว้เท่านี้นะครับสวัสดีครับ